เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา นักแสดงสาวและนางแบบเกาหลีใต้ มินฮโยรินเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นครั้งแรกในรอบ 7 สัปดาห์ หลังข่าวลือเรื่องการเลิกราของเธอกับสามี แทยังbigbang ทั้งนี้เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน ยูทูบเบอร์รายหนึ่งได้ออกมาเผยว่า จีดากอนได้เลิกติดตามมินฮโยรินบนอินสตาแกรม ขณะที่แทยังเองก็ได้ลบโพสต์ทั้งหมดออกจากอินสตาแกรม อย่างไรก็ตามแฟนๆของทั้งคู่ได้ออกมาแย้งว่า จีดราก้อนยังคงติดตามมินฮโยรินด้วยบัญชีส่วนตัวของเขา รวมถึงปฏิเสธข่าวลือเรื่องการเลิกราของทั้งคู่ สำหรับแทยังbigbangและมินฮโยริน เริ่มต้นเดทกันในปี 2014 หลังจากที่ได้พบกันในระหว่างการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ 1 AM ซึ่งเป็นซิงเกิลเดี่ยวของแทยัง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ออกมายืนยันว่ากำลังคบหาดูใจกันในปี 2015 ก่อนที่จะแต่งงานกันในปี 2018 และมีลูกชายคนแรกลืมตาดูโลกเมื่อปี 2021 ที่ผ่านมา